สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมาดูรถไถ ไถนากันนะครับ ผมก็งงว่าเขาจะปลูกข้าวกันยังไงแบบแห้งๆเนี่ยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นมุมสำคัญเลยมะม่วงนะครับ <laughs> ดูฮะ อันนี้อย่างนี้ <laughs> โอเคครับ พอไถแล้ว ไถสวยอย่างนี้เลยครับ สวยมากครับ ดู ดูรถไถคันนั้นนะครับ ผมขยายให้ดู ถ่ายสวยอะ ไถสวยไม่ถ่ายสวย แหม รอบเลยทีปั่นมันเจ๋งไปเลยอะ โอเค ความแรงนี้อยู่ กับการ ความแรงเออเหมือนกับว่าอยู่ที่การเหยียบคันเร่งนะครับ ความแรงของตัวปั่นข้างหลังอะเป็นอะไรที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากนะครับคน อันนี้ถ่ายไว้แล้วนะครับ แล้วฝนตก ถ่ายไว้แล้วแล้วฝนตกนะครับ อันนี้ ก็เลยใช้วิธีปั่นก่อนแล้วค่อยหว่านโอ้ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวจะถ่ายอีกครั้งนะครับ ตอนที่เข้ามาใกล้ๆ อันนี้คือเป็นนาที่มีความสุขมากครับนานี้ นี่ขากลับเราก็ยังอยู่กับธรรมชาติอยู่นะทุกวันนี้
คนงานมันก็ยาก
นี่สุดเลยครับ
น้ำแห้ง
บอกเลยนะครับว่า คนที่ขับรถไถนะครับ ไป ไปไถอย่างนี้ที่ญี่ปุ่นกับเกาหลีมาแล้วนะครับ ไถเก่งมาก นี่เห็นไหม ตัวหลังนี่คือกันมันกระเด็นนะครับ
อ่า
แล้วก็เหมือนตัวรากปิดข้าวไปเลยในตัวนะ ถ้าเกิดหว่านแล้วนะครับ
คมนุ่งไปอีก
ข่มดินลงไปนะครับนี่